สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety at Home ความ Variety ที่จะเกิดขึ้นเพื่อคนรักบ้าน
แน่นอนเลยครับ แล้วก็เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสกับเรื่องราวที่ต้องบอกว่าระกำทุกระทมขมขื่นแบบเรื่องของบ้านที่แบบสร้างแล้วก็ทุบทุบแล้วก็สร้าง <laughs> เหมือนโดนน่ะ อ้าย
อยากกรี๊ดแต่ว่าเจ็บคอ
อ่าโอเค
คือพอแล้วเบนจี้ค่ะ เพราะว่าอะไรวะคะ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ยิ่งช้ำ
อืม
ว่ากันว่าแต่ว่าวันนี้จะพาไปดูเรื่องอะไร อยากสร้างบ้านแบบแบบเฮงแบบปังอยู่แล้วรวยอยู่แล้วแบบชีวิตแบบสว่างสดใสโชติช่วงชัชวาลยิ่งกว่าเดิมต้องทำไง
อืม อืม แน่นอนครับวันนี้เราเปิดบ้านเนี่ยรับแขกกับต้องบอกว่ามาครบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ย
เอาเลย
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสร้างบ้าน
เอาดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังแสงสว่างสวยๆแบบนี้
เฮ้ยแล้วรู้อะไรป่ะ
ยังไงฮะ
บ้านพี่อะ love chandelier มาก เขาบอกว่า chandelier มันเป็นการดึงดูดพลังจากดวงดาว
อ่าฮะ
แล้วถ้าเราแบบว่า
อ่า
อาบ chandelier ทุกวันเราก็จะได้รับพลังแห่งดวงดาวทำให้เราสว่างไสวและเฉิดฉายด้วย
เห็นไหม เห็นไหมนอกจากพลังของแสงสว่างแล้วเฉิดฉายแบบนี้แล้วสัมผัสกับธรรมชาติอย่างน้ำที่มันไหลลงมามันเหมือนเราได้อยู่ท่ามกลางไนแองการา
อือหือ อือหือ
โอ้เราเล่นเราเล่นเอาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่เป็กกี้ไปปลอบใจด้วยการเปิดบ้านรับแขกรับเชิญเราดีกว่านะพร้อมแล้วไปเลยจ้า
ค่ะ บ้านจะน้ำรั่วใช่
<laughs> สงสาร
ใช่ลงแล้วก็พังใช่
ท่านแรก ซินแสหมิง อาจารย์พงศดายุนาคทอง ซินแสผู้ที่ได้รับฉายาขงเบ้งเมืองไทย คุณแหม่มภัทรจิตตา พิชยาวิสิตกุล ผู้บริหาร Estella Prestige ผู้นำเข้าโคมไฟระย้าคริสตัลแท้จากยุโรป คุณอุ่มอัศลา ธรรมลือชุ ผู้ช่วยผู้จัดการส่วนขายและการตลาดมาสเตอร์แปนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะกราบสวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวดีกว่าเนาะเชิญค่ะคุณแหม่มก่อนเลย
อ่ะ ดีครับ
สวัสดีค่ะแหม่มภัทรจิตานะคะ แสงเหมือนกันแต่สว่างไม่เหมือนกัน ถึงสวยเหมือนกันแต่หรูหราไม่เหมือนกันค่ะ
โอ้ว้าวมาพร้อมกับสโลแกนเลยทีเดียวนะฮะ
นี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ่มนะคะ อักษราธรรมลือชูจากบริษัทมาสเตอร์แปลนหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ สร้างบ้านระดับ master เลือกมาสเตอร์แปลนหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
ยิ่งใหญ่อีกนะฮะและชายหนุ่มรูปงามของเราสูงมาก เป็นเป็นไม่รู้ว่าเขาสูงหรือเป็นเตี้ยนะอ่ะเชิญครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับซินแสหมิงนะครับ อยากจะอยู่ยังไงให้บ้านผลักดันคุณให้เฮงต้องจัดฮวงจุ้ยให้ดีพร้อมกับความสว่างที่พอดีด้วยครับ
นี่บอกแล้วครับพี่เป๊กว่าวันนี้เรามาแบบครบมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังของแสงสว่างและเราก็มีอาจารย์ที่จะมาบอกเราว่าถ้าเราจะไปให้ถูกให้เฮงเนี่ยจะเดินทิศทางไหนดีอ่า
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่แบบจะเฮงจะปังเนาะคือแบบ ทำยังไงให้บ้านน้ำไม่รั่วก่อนตอนเนี้ย
หาช่างติดต่อมาสเตอร์แพนฮะน่าจะพอยาแนวได้อยู่
เศร้าเหลือเกิน อุ้ยได้ไหมคะ ได้อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะติดต่อได้หรือไม่ได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราได้ความรู้แน่นอนค่ะ
นะคะ อืม
ครบองค์ประกอบค่ะดวงบ้านสวยนะคะแสงสว่างดีนะคะฮวงจุ้ยดีด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่ามีอะไรแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างค่ะ
ครับ ช่วงหน้าเราจะมาจัดภารกิจนะครับที่ต้องบอกว่าเหมือนเกมโชว์แหละพี่เป๊ก
ฮะพร้อม
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลยวอร์มไม่รอเลยนะฮะช่วงหน้าเราจะเฮงไปด้วยกันกับ
นี่ ค่ะ
Variety at Home ครับ
ค่ะอู้เฮง กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Variety at Home ค่ะ
ครับกับช่วง Variety Talk ครับซึ่งจริงๆแล้วธรรมดาพี่เป๊กรายการเราเนี่ยในช่วงนี้เราจะมาสัมภาษณ์พูดคุย
วันนี้เราไม่สัมภาษณ์หรอ
ไม่ครับ
แล้วทำไมให้มายืนแบบใครเงียบชนะอย่างนี้หรอคะ
<laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้ววันนี้เรามีภารกิจที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้หรือว่าเขาเรียกว่าฟังข้อมูลของไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Master Plan
ค่ะ
เองหรือแม้แต่ฝั่ง Estella เองนะครับโดยที่บวกรวมกับเรื่องของฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันสักนิดครับ
ค่ะ อ่า
กติกาภารกิจพิชิตบ้านเฮงในภารกิจนี้เราจะให้โจทย์ของบ้านแต่ละราศีและให้คุณอุ๋มมาสเตอร์แพนเลือกแบบบ้านและคุณแหม่มจากเอสเทล่าเลือกโคมไฟที่คิดว่าเหมาะกับราศีนี้มากที่สุดถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
อ่ะคุณผู้ชมฟังกติกากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เวลามาดื่มมา drink แล้วค่ะ
เล่นเกมนี่ก็โอ้โหชนชน
มาเล่นเกม
ครับ
อย่างเดียวเลยวิมา
แก้วสวยอ่ะ
สวย
เอาล่ะสินแส
คิดเหมือนกัน
ครับ
วันนี้แบบสดนะคะแบบสดแบบสับต้องแบบจับปุ๊บตอบปั๊บ
ครับครับ
จับปั๊บ
ตอบปุ๊บ
จับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปุ๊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 บ
เฮ้ยมาทางตลกซะแล้วแต่มาแย่งงาน
ที่เสร็จได้ ครับ นะครับ
จับเลยค่ะข้างในค่ะเราใส่ไว้บอกได้เลยว่ามีครบทุกราศีอะไรฮะ
อ๋อโอเคถ้ากลัวมองไม่ชัด
อ๋อกูมองไม่ชัดเหรอคะ
ใช่เขาทำ
มันไม่ชัดอยู่แล้วมันพับอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะต้องเปิดก่อน
ต้องเล็งขนาดนั้นเลยนะฮะอ่ะ
ใช่ และราศีที่สินแสจับได้ได้แก่ราศีธนู
ธนู เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอถ้าเป็นราศีธนูโกยเข้ามาส่วนราศีอื่นฟังไว้ก่อนฟังไว้ก่อนเพราะ
อ่า อ่า
ครับ
ว่าเดี๋ยวเราจะมีช่วงท้ายที่จะบอกว่าถ้าถ้าไม่ใช่ราศีธนูจะต้องติดต่อมาทางไหนเพื่อสอบถามบ้าง
ครับ อ่
ค่ะ
อ่า
า
ทีนี้ราศีธนูอยู่บ้านสไตล์ไหนถึงจะเฮงและปังคะ
คือชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นม้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็สัญลักษณ์เป็นรูปกำลังโก่งคันธนูเพื่อเล็งไปยังเป้าหมาย
อืม
ฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่มีขีดจำกัดจริงๆในการใช้ชีวิต
อ่า
อะไรก็ได้ที่ตอบสนองนิดอะไรก็ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขและชาวลัคนาธนูเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่รักอิสระ
อืม
ไม่ชอบที่อยู่อะไรที่มันมีความเป็นกฎเกณฑ์มากเกินไป
ครับอืม
นะครับชอบอยู่ที่ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าไอเดียมันพุ่งพล่าน
ค่ะ
เป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ตลอด
อืม
เขาจำเป็นที่ต้องมีห้องหลายๆห้องในบ้านฉะนั้นคนชาวธนูเนี่ยนะครับชอบเปลี่ยนที่นอน
อ่า
แต่อย่างหนึ่งคือชาวธนูเป็นชาวธาตุไฟ
อืม
บ้านเขาจะอับอับทึบๆเนี่ยไม่ได้ต้องสว่าง
อืม ทีนี้อย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ ขอกลับมาคนที่ทำบ้านก่อน
ครับ
ขออนุญาตนะฮะฝั่งนี้ก่อนเลยนะฮะ
ได้เลยครับ
อ่าเชิญมาสเตอร์แบรนด์ค่ะ
มัสพานหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ราศีธนูก็พูดมาแล้วคุณสมบัติเหล่านั้น ถ้าในทางมัสพานเองเรามีแบบบ้านที่จะเสริมราศีธนูไหม
จริงๆฟังอาจารย์ปุ๊บเนี่ย
อืม
นึกถึงบ้านที่นำมาวันนี้เลย
ยังไงหลังนี้เลยไหมฮะ
เพราะว่าตรงมากใช่หลังนี้เลยค่ะ
อ่าคือหลังนี้เลย อันนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
เป็น สไตล์โมเดิร์นค่ะตัวนี้เป็นเอ่อมิลานโนศูนย์หนึ่ง
ครับ มิลานโนศูนย์หนึ่ง
ค่ะเป็นไวมิลานโนศูนย์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นสไตล์โมเดิร์น
อืมทำไมทำไมทำไมถึงเข้ากับธนู
ค่ะตัวบ้าน เข้าแทบจะทุกข้อที่เมื่อกี้อาจารย์บอกเลยค่ะ
ครับ
อย่างแรกนะคะที่อาจารย์บอกว่าเอ่อเขาจะเป็นคน ต้องมีความเป็นอิสระใช่ไหมที่อาจารย์บอก
อืม
ใช่ครับ
อะค่ะแล้วก็มีความแบบต้องโปร่งโล่ง
ครับ
มันจะเข้ากับตัวโมเดิร์นมากค่ะเพราะว่าตัวโมเดิร์นเนี่ยเขาจะไม่มีขีดจำกัดในการออกแบบเลย
อืม
ค่ะในการออกแบบโมเดิร์นเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบไปได้ทุกอย่างเลย
อืม
จะกว้างจะใหญ่จะเอียงจะอะไรได้ทั้งหมดถ้าเราสังเกตที่ตัวโมเดิร์นตัวนี้เขาจะมีการเอียงด้วยของ
ครับผม
อ่
ครับ
ตัวบ้าน
า
คือรับลมด้วย
ค่ะ
รับแสงด้วยอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะเน้นความโปร่งทั้งหน้าและหลังซึ่งตัวนี้มันจะโปร่งทั้งตัวอากาศแล้วก็ทั้งแสงสว่างด้วยค่ะ
ตรงเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้ตรงมาก
ครับ
กลับมาฝั่งพี่เป๊กบ้างดีกว่ายังไงฮะ
ค่ะราศีธนูนี่เหมาะกับไฟอะไรประมาณไหนคะ
ของ Estella นะคะก็คือเหมาะกับแบรนด์แคสโตค่ะ
คาสโต
ค่ะ
ค่ะจากโปรตุเกสค่ะแบรนด์นี้มีความพิเศษค่ะจะไม่เหมือนแบรนด์ทั่วๆไปเพราะว่าดีไซเนอร์ค่ะใช้เวลาในการ
ครับ
create ที่มีความผสมผสานเพราะว่าราศีธนูเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่ง
อืม
ชอบคิดอะไรแปลกใหม่อยู่เสมอใช่ไหมคะก็เลยเหมาะกับแบรนด์แคสโตเพราะว่าแบรนด์แคสโตเขาจะเน้นเรื่องดีไซน์ค่ะที่ไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำอะค่ะก็จะเป็นทองเหลืองนะคะแล้วก็ชุบด้วยทองคำแท้อย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
แล้วก็ผสมผสานเข้าไปกับคริสตัลนะคะหรือแก้วเป่ามูราโนค่ะก็คือยกให้แบรนด์แคสโตนะคะเพราะว่ามีความหรูหราและก็ไม่ซ้ำใครค่ะ
จะโกงแล้วแหละแต่ว่าไม่สำเร็จ
โอ้โหแม่นน่ะ
ไม่ถามจริง
เฮ้ยอาจารย์ยังไม่ได้เปิดเลย
อืมผมขนลุกเลย
ยัง
นี่ก็ขนลุกนะขนาดเลเซอร์ทิ้งกระทุน
เมถุนด้วย
เมถุน
อาจารย์
เอาเห็นไหมล่ะ
ตายแล้วเอาแป้งโรยแล้วขูดเลขได้ไหมคะเนี่ย
ครับ ไม่อันนี้คือไม่น่าเชื่อนะคุณดีจริงๆอ่ะ
จริงมีอยู่ตั้งหลายใบเธอมงลงที่ฉันแล้วอาจารย์คะทำยัง
เออ
ครับ
สมใจอยากเขาแล้วแหละ
ไงคะ
เมถุน
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของคนคู่
พวกไม่อยู่กับร่องกับรอย
คนคู่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีสองบุคลิก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นบุคคลที่บางครั้งก็ชอบเจอคนเยอะ
อืม
บางครั้งชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบให้ใครวุ่นวายมาก
อืม
เขาจึงเป็นคนที่จะต้องมี สามสี่ ห้องที่แบ่งกันชัดเจนเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นบุคคลที่ชอบสะสมของแบบเป็นแบบพรีเมียมพรีเมียม
อื ม
โอ้ย
อืม
ไว้ตัวเองเยอะๆ
เป็นอยู่ค่ะ
อาจารย์ดูรายการรีวิวบ้านของพี่เป๊กมาปะเนี่ย
ผมเพิ่งดูเมื่อกี้แล้วก็ผมก็มาไม่ใช่
อ๋อ
นะครับเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ความแปลกของธนูอีกอย่างหนึ่งคือ
เมถุนค่ะหนูเกิดเมถุน
เมถุน
ค่ะ
นะครับถ้าเมถุนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันทันสมัยโมเดิร์นห้องหรือบ้านที่เหมาะกับเขาคล้ายๆตุลคือเมถุนเนี่ยเป็นเป็นธาตุลมเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ตุลเป็นต้นธาตุลมเมถุนก็ชอบความสบายชอบอะไรที่มันมีความรู้สึกว่า relax ไม่ชอบอะไรที่อยู่ในกฎเกณฑ์มากนัก
อ่า
แต่ก็จะมีห้องบางห้องที่เป็น safe zone จริงๆ ไม่อนุญาตให้ใครเข้า
คุณอุ่นพร้อมไหมฮะที่เราจะจัดบ้านให้กับชาวพี่เป็กกี้ก็คือ
พร้อมค่ะ
ราศีเมถุนค่ะ
เมถุนครับ
ฟังพี่เป็กกี้กับอาจารย์ปั๊บนึกถึงบ้านตัวที่เอามาตัวนี้นะคะ จริงๆไม่ไม่ได้ตั้งใจแต่มันพอดีเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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 ครับคือตัวนั้น
เป็นเป็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็น Luxury English มันมีการผสมกันระหว่างตัวคลาสสิกกับ English อยู่ด้วยกันนะคะ
อืม อ่า
ครับครับ
จริงๆตัวนี้มีความทันสมัยอยู่ในนี้ด้วย มีอีกจุดหนึ่งที่อาจารย์บอกแล้วเราคิดว่าค่อนข้างตรงก็คือว่าบ้านหลังนี้จะเน้นการแบบแบ่งห้องต่างๆเป็นสัดส่วน ซึ่งตัวนี้อาจจะแตกต่างกับ modern เพราะว่าตัวนี้เขาจะแบ่งแต่ละโซนเนี่ยชัดเจน
ครับ
มากๆค่ะรวมถึงลูกค้าส่วนใหญ่ที่เลือกแบบบ้านนี้นะคะจะเป็นลูกค้าที่มีของสะสมพิเศษพิเศษมีห้องพิเศษ
ครับ ครับ ครับ
อ่าเพราะว่า
หรอ
ใช่ค่ะ
คนน่าจะเข้าไปถึงในบ้านได้ยาก
ใช่
ใช่
ครับครับ
เออตรงมากเลยเนาะ
อืม
อ่ะฝั่งพี่เป็กบ้างครับ
ค่ะ อ่าฝั่งพี่เป๊กนะคะ Estella นะคะบอกได้เลยนะคะว่าก่อนที่ดิฉันจะได้มาเยือนที่นี่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้
ยังไงฮะ
ตอนที่เลือกทำบ้านดิฉันมาที่เอสเซล่าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรอบมาเดินดู
อ่าฮะ ว้าว
chandelier แล้วตอนนี้เป๊กก็ซื้อไปติดบ้านแล้วก่อนที่จะมาเจอคุณแหม่มนะคะซื้อซื้อไปก่อนแล้วเลย
อ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงถ้าเกิดไม่เชื่อไปดูย้อนหลังได้พี่เป๊กมีรีวิวไว้ด้วยก่อนที่จะเข้ามา
แล้ว ใช่ แล้วก็ก่อนมาเจอกันแล้วพอมาเจอคุณแหม่มเลยรู้สึกว่าดีใจจังเลยอะที่แบบว่าเราเลือกของที่ดีแล้วก็เลิศมากเสียดายนิดเดียว
ยังไงฮะ
น่าจะมารู้จักกันก่อนจะได้ขอฟรีไปเลย
อันนั้นเขาเรียกว่าคนมีบุญคือพี่แหม่ม <laughs> อาซาเล่นซาเล่น
<laughs> ทีนี้ราศีเมถุนที่ไม่ใช่เป๊กคนเดียวราศีเมถุนทั้งหมดควรจะใช้โคมไฟแบบไหนของแบรนด์อะไรถึงจะแบบเฮงแล้วก็สวยเหมาะกับชาวราศีเมถุนคะ
ค่ะ ค่ะแบรนด์ที่เหมาะสมตอนนี้คือแบรนด์ แอด โฟร์ ค่ะ จากประเทศอียิปต์ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะฟังแล้วก็ตกใจเพราะว่า
อืม
ค่ะ
คุณเป็กกี้เลือกโคมไฟของเราค่ะ แบรนด์ แอส โฟร์ พอดีเลย
อ่ะที่บ้านเป๊กใช้อยู่เนี่ยเหรอคะว้าว
ใช่ค่ะคือแบรนด์แอสโฟร์ ค่ะ
อ
อ๋อที่
ใชื
ม
่
ที่พี่พี่เป๊กรีวิวนั่นคือ แอด โฟร์ เหรอฮะ
คือใช่ใช่ค่ะ คือแบรนด์ แอด โฟร์ ในห้องนอนของคุณเป็กกี้อะค่ะ
ในห้องนอน
ใช่ ค่ะ
คือพุงใหญ่ตรงตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ใช่
ค่ะ ที่อยู่ตรงโน้นนะคะใช่
ใช่
ความพิเศษของแบรนด์ แอด โฟร์ คือยังไงครับพี่แหม่ม
คือ แอด โฟร์ เราเหมือนว่าเขาจะออกมีความคลาสสิกนะคะ แต่จริงๆแล้ว แอด โฟร์ มีความผสมผสานเหมือนคนสองบุคลิกอะค่ะเขาสามารถทำเป็น
อืม อืม
modern ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคลาสสิกได้ด้วยนะคะ คนเกิดเมถุนนะคะ ชอบสะสมค่ะจะรู้ว่าแบรนด์
อืม
แอด โฟร์ ค่ะ มีมูลค่า
อืม
มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าคริสตัลเขาอะค่ะ ที่ใส่ในแต่ละชุดของเขาอะค่ะ เขาใส่เต็มเลย จัดเต็มเลยค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
อืม
และต่อไปมูลค่าเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความหรู
ว้าว
ความหรูของเขาอะแฝงไปด้วยความเรียบ แล้วก็ modern ได้นะคะ
อืม
modern ด้วยกันด้วยนะคะ
อืม
วันนี้ต้องบอกว่าเราไม่มีเวลาให้ทุกราศีแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเรียกง่ายๆว่าจะเข้าทางเอสเซล่าก็ได้ซึ่งมีเพจเดี๋ยวเราขึ้นให้หน้าจอหรือจะแวะมาทางที่มาสเตอร์แพนหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้มาเช็คซึ่งอาจารย์จะแฝงอยู่ทั้งสองที่เ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดี๋ยวอาจารย์ช่วยตอบให้ครบทุกราศี
ครับ
นะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ภารกิจเรานั้นก็สมบูรณ์แบบไหมฮะ
หยิบอีกอันได้ไหมฮะ
อาจารย์
ได้ค่ะอาจารย์
ได้นะฮะ
อ่า
หยิบได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะหยิบต่อนะฮะ
นะฮะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Variety Experience ค่ะ
ใช่ค่ะ เปิดประสบการณ์ให้บ้านเป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย by A plus Perfect Home ค่ะ
เรื่องราวเป็นอย่างนี
ยัง้ไงเล่าสิ
อยากจะได้ประตูใหม่สักหนึ่งแมตช์
ที่บ้านเป็นยังไงตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็นว่าก็ไปแอบออดแอดออดแอดตลอดเวลา
เพราะฉะนั้น
เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ประตูเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ใช่นวัตกรรมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ใช่ไหมคะ
แบบทัชไม่ทัช
เออโอเค
อัตโนมืออัตโนมัติอัตโนแม่
อัตโนแม่นี้น่าจะใช้ได้นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
อืม
Tostem นะคะ flagship showroom นั่นเองค่ะที่ CDC ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีนวัตกรรมอะไรที่เหมาะกับบ้านพี่แพทบ้างไปเลยค่ะ
ไม่ออดแอดนะ
เอาไม่ออดแอดนะโอเค
ไม่ออดแอดนะ
ตอนนี้โยก็พาพี่แพทนะคะ มาพบกับคุณอิ๋วเป็นผู้เชี่ยวชาญทางผลิตภัณฑ์ของทอเทมนะคะ อันนี้พี่อิ๋วแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าทำอะไรที่นี่อยู่ค่ะ
ได้ค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่โชว์รูมนะคะ คอยต้อนรับลูกค้าแล้วก็ให้บริการลูกค้าให้ข้อมูลสินค้าในโชว์รูมนี้ค่ะ
คุณสมบัติอย่างแรกเลยถ้าเราเข้ามาที่ทอสเทม
ใช่แล้ว
เราจะเจออะไรคะ
จะเจอประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ออดแอดนะคะ <laughs> ไม่ไม่ทางออดแอดแน่นอน
คุณสมบัติของทอสเทมอะค่ะมีประสิทธิภาพหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้านทานแรงลมพายุนะคะ การลดเสียงรบกวน ลดอากาศรั่วไหล แล้วก็การป้องกันน้ำรั่วซึมค่ะ
แน่นอนว่าบ้านที่แพ้ก็จะไม่มีเสียงปึงปังเวลาลมเข้าแน่นอน
ทีนี้บ้านน่ะพี่โยเราก็จะมีหลายดีไซน์
อ่ะถูกต้อง
modern
อ่า modern
เอ่อ antique
<laughs> and <laughs> โอเค
หรือใดๆทีนี้ทอสเทมเขาตอบรับทุกดีไซน์เลยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะทอสเทมนะคะก็จะมีดีไซน์หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบโมเดิร์นนะคะคลาสสิกหรือสามารถเลือกดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวให้เหมาะสมกับบ้านขอืงคุณได้ค่ะ
อ ม อืมงั้นก็ถ้าสมมติว่าในสถาปนิกเนี่ยนอกจากการตอบโจทย์การดีไซน์ต่างๆนานาแล้วคุณสมบัติอย่างอื่นที่โดดเด่นของทอเทมเลยมีอะไรบ้าง
ค่ะก็จะมีสีให้เลือกมากทุกสีนะคะ
อื
ก็สามารถเลือกสีให้เหมาะสมกับโทนบ้านได้ค่ะหรือจะเป็นเลือกระบบความปลอดภัยนะคะทอเทมให้ความสำคัญในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ
ม อืม
เลยมีดีไซน์ตัวล็อกที่มีความแน่นหนานะคะ แล้วก็มีระบบตัวล็อกการโยกป้องกันการงัดแงะจากภายนอกค่ะ
ก็คือถ้าเข้าบ้านก็คือปลอดภัยก็คือเข้าไม่ได้เลย
อยู่นอกบ้านอะอันตราย
<laughs> ปลอดใช่ต้องอยู่ในบ้านเท่านั้น
ต้องหมดเลยแล้วที่สำคัญมีสีให้เลือกเยอะ
ใช่ถูกต้อง
คุมทุกโทน
ถูกต้องใช่
นี่คือความโดดเด่นสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วสนใจทำไมเขาต้องเลือกทอสเทมคะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพสูงนะคะทอสเทมก็คือคำตอบที่คุณกำลังมองหาค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สินค้ารุ่นแกรนค่ะ ที่สามารถทำความสูงได้ถึง สี่เมตรห้าสิบ นะคะ
สี่เมตรห้าสิบเลยใช่ไหมคะชอบมากสถาปนิกชอบมาก
ใช่ค่ะช่วยให้บ้านดูโปร่งโล่ง ค่ะ ช่วยให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดเสมือนกับว่าอยู่กลางแจ้งไปเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอิ๋วค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดี
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณทอสเทมมากเลยนะคะ
และก็ต้องขอขอบคุณค่ะบริษัทรับสร้างบ้าน A plus Perfect Home สร้างบ้านอย่างมีรสนิยมที่สัมผัสได้จริงค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อน
ใช่ ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวไปเลือกก่อนอยากจะถูกใจละแต่อยากได้สักหกเมตร
ไป ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาคุณหนิวไปเลือกและแนะนำเลย
เออเออสวัสดีค่ะ
ไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อยากได้สักหกเมตร
จัดไปค่ะ
ช่วงสุดท้ายของ Variety at Home
กับช่วง I Like to
เมื่อสักครู่นะคะเราทำภารกิจกันไปนะเรียกได้ว่าได้ความรู้กันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเราก็ยังมีคำถามแบบพี่เจเจตรินอยู่เป็นคำถามคาใจอ่า
อ่าก็ต้องมาขยายในช่วงนี้แหละถ้าอย่างนั้นนะครับอ่ะว่าไปเลยพี่เป๊ก
ค่ะ อยากจะถามนะคะมาสเตอร์แพลนนะคะเพราะว่าอะไรปะคะเขามีบ้านแบบไซส์ใหญ่สุดของเขาสวยทุกแบบทุกโมเดลเลยแต่ทีนี้อยากรู้ว่าไซส์เล็กๆที่แบบว่าคนที่มีงบประมาณแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยมาสเตอร์แพลนมีไหมคะ
ครับ อ่า ครับ
มีค่ะ จริงๆตัวหลังเล็กที่สุดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตรค่ะ เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ชื่อว่าโมเดิร์นศูนย์สามค่ะ
ครับครับซึ่งจริงๆแล้วแบบบ้านของมาสเตอร์แพลนหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ว่าไซส์เล็กห้าร้อยตารางก็สามารถ customize ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ค่ะ ได้ได้หมดเลยค่ะ
อืม
คุณแหม่มคะบ้านอย่างที่มาสเตอร์แพลนบอกอะค่ะ
ค่ะ
คือเหมาะกับ chandelier ประเภทไหนแบบไหนถึงจะแบบว่าไปแล้วอยู่แล้วแบบสวยสามารถดึงพลังจากดวงดาวลงมากระทบถึงเจ้าของบ้านได้
จริงๆแบรนด์ Estella นะคะเรามีโคมไฟมีช่อเล็กไปถึงช่อใหญ่นะคะฉะนั้นไซส์เล็กๆอะค่ะหลายๆแบรนด์เรามีอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นแบรนด์เพชรเด็ดนะคะจากประเทศสเปนนะคะก็จะมีช่อเล็กเยอะหน่อยนะคะแล้วก็มีความ
ค่ะ
modern เหมือนที่น้องอุ๋มบอกเมื่อสักครู่ค่ะก็จะมีความเรียบนะคะแต่หรูแล้วก็ modern นะคะแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งโนวาลิซี่ค่ะจากประเทศอิตาลีนะคะแบรนด์นี้จะเป็นแก้วเป่ามูราโน่ค่ะก็มีความเรียบเช่นกันแล้วก็มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทุกแบรนด์ค่ะของ
ค่ะ
Estella มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่หมดเลยค่ะ
นี่ตอบโจทย์นะครบที่เดียวแสงสว่างโชติช่วงแน่นอนค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้แบบบ้านแบบไหนหรืออยากได้โคมไฟคริสตัลแท้สวยๆแบบไหนก็ต้องติดต่อเข้ามาแล้วแหละนะครับวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยครับกับเรื่องราวของสิบสองบ้านเฮงสิบสองราศีนะฮะไม่ว่าจะเป็นภารกิจที่เราได้ลองสุ่มดูแล้วเนาะพี่เป๊กเนาะ
ค่ะ ราศีที่เหลือคุณผู้ชมก็สามารถเดี๋ยว search เดี๋ยวบอกช่องทางให้
ครับผมอ่ะอยากให้ทั้งสองแบรนด์นะฮะได้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแหม่มขอฝากโชว์รูม Estella Prestige นะคะที่สาขา CDC และราชพฤกษ์นะคะ ถ้าใครมองหาคริสตัลแท้นะคะแนะนำให้มาที่นี่นะคะเพราะว่าคริสตัลแท้วันนี้สวยยังไงนะคะก็จะสวยเหมือนเดิมค่ะ
ครับผมมาฝั่งเบนมาดีกว่าครับ
ใครนะคะที่อยากจะสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือหลังใหญ่นะคะทางมาสเตอร์แปลนรับหมดทุกสไตล์ด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เราสามารถปรับแบบได้ตามที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างเลย เราทำเป็นบริการครบวงจรค่ะ มีทั้งออกแบบบ้านเอ่อทำตกแต่งภายในสวนรั้วงานสระว่ายน้ำงานระบบต่างๆ เราดูแลให้ลูกค้าทั้งหมด
ลากกระเป๋าใบเดียวเข้าก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะอาจารย์ดีกว่าครับฝากถึงชาวสิบสองราศีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่ฮะเจ็ด
ครับ
หกสิบเท่าไหร่คะเนี่ยทีมงาน
หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดครับ
นะครับเอ่อฮวงจุ้ยนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมดเก้ายุคตอนนี้เราอยู่กันในยุคที่เก้าแล้วก็เพิ่งเข้ายุคที่เก้ามาจะหมดยุคเก้านับไปอีกยี่สิบปี
อืม
ฉะนั้นใครที่สร้างบ้านช่วงนี้จัดบ้านให้เฮงได้ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่ารับพลังงานที่ดีตั้งแต่ต้นน้ำฉะนั้นใครสร้างก่อนจัดบ้านก่อนได้เปรียบเฮงก่อนแน่นอนครับ
สุดยอดเลยครับพี่เป๊กครับวันนี้
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะมาพูดคุยกันนะคะได้ความรู้มากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ สนุกด้วยได้ความรู้ด้วยนะพี่เป๊กนะอ่ะครับผมต้องขอบคุณนะครับโคมไฟคริสตัลแท้ครับอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ
ค่ะ
Estella The Prestige Lamp ครับ
เฟอร์นิเจอร์ที่ทำให้คุณสบายค่ะสวยดังมาดามมาดามเฟอร์ by สุพรรณคลาสสิกโฮม
บี วัน Lighting ครับสว่างนานไม่กลัวดับครับ
โปรแมท built-in บ้านให้สวยต่อเติมให้สุข
ครับผมรวมถึงสถานที่ถ่ายทำที่นี่เลยครับกับ Estella The Prestige Lamp ที่ CDC เลียบด่วนรามอินทรา
ค่ะแล้วกลับมาพบกับความวาไรตี้ได้ใหม่นะคะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครั บ